สวัสดีครับ พบกับรักธรรมชาติทางกูแชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเรามีภาพชุดที่หนึ่งและสอง มาให้เพื่อนๆทายกันว่าเป็นผลอะไรครับ ยินดีกับผู้ที่ทายถูกด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสองไม้ป่าชื่อดีมีประโยชน์ ได้แก่ตะคร้ำและตะคร้อกันครับ ตะคร้ำในประเทศไทยพบขึ้นตามที่ราบตามป่าโปร่ง ป่าผลัดใบ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขาและตามป่าเบญจพรรณ ส่วนในต่างประเทศพบได้ที่ประเทศอินเดียและแถบประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลาง ลำต้นเปลาตรง สูง สิบถึงยี่สิบ เมตร โคนต้นเป็นภูพร ตามกิ่งอ่อนและก้านดอกมีขนสีเทาขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วไป เปลือกสีเทาหรือสีน้ำตาลปนเทา แตกเป็นสะเก็ดหรือเป็นหลุมตื้นๆทั่วไป เปลือกด้านในเป็นสีนวล มียางสีชมพูปนแดง ส่วนกระพี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ และมีแก่นเป็นสีน้ำตาลแดง ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ออกเรียงเวียนสลับเป็นกระจุกบริเวณปลายกิ่ง ก้านช่อหนึ่งจะมีใบย่อย เจ็ดถึงสิบสาม ใบ และยาว สิบถึงสิบสอง นิ้ว ตรงปลายก้านจะมีใบเพียงใบเดียว ใบแก่จะร่วงก่อนการผลิดอก และจะเริ่มผลิใบใหม่เมื่อดอกเริ่มบาน ออกดอกเป็นช่อใหญ่บริเวณปลายกิ่งหรือส่วนยอด ช่อดอกยาว หก นิ้ว ดอกย่อยมีจำนวนมาก เป็นดอกแบบสมบูรณ์ ดอกเป็นรูประฆัง กลีบดอกเป็นสีครีม สีเหลือง สีเหลืองอ่อน หรือสีชมพู มีกลีบห้ากลีบ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกดอกในช่วงมกราคมถึงมีนาคม ผลเป็นรูปทรงกลม อวบน้ำ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร มีเมล็ดอยู่ภายใน สีเขียวอมเหลือง เมื่อแก่จัดจะเปลี่ยนเป็นสีดำ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด เป็นไม้กลางแจ้ง สรรพคุณของตะคร้ำ เนื้อไม้นำมาใช้ในการสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องตกแต่ง เครื่องเรือนเป็นต้น เปลือกต้นใช้ทำยาแก้บิด แก้อาการปวดท้อง แก้ท้องร่วง ใบรักษาโรคหืด ผลสุกใช้รับประทานได้ ผลตะคร้ำมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงธาตุ และกระเพาะอาหาร ตะคร้อ ในประเทศไทยพบได้ตามป่าผลัดใบ ป่าดิบเขา และตามป่าเบญจพรรณทั่วไป มีการกระจายพันธุ์ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกเฉียงใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงใต้ ในต่างประเทศพบได้ที่อินเดีย ศรีลังกา ภูมิภาคอินโดจีน และอินโดนีเซีย จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีความสูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร แต่กิ่งก้านต่ำ เรือนยอดมีลักษณะเป็นทรงพุ่มแผ่กว้าง กิ่งก้านมักคดงอ ลำต้นเป็นปุ่มปมและพูพร เปลือกสีน้ำตาลแดง หรือน้ำตาลเทา เปลือกแตกเป็นสะเก็ดหนา ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ปลายใบออกเป็นคู่ ออกเรียงเวียนสลับเป็นกลุ่มตามปลายกิ่ง โดยใบคู่ปลายสุดของช่อใบจะมีขนาดใหญ่สุดและยาวที่สุด ใบค่อนข้างหนาเรียบและเป็นคลื่นเล็กน้อย ออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดหรือตามซอกใบ ช่อดอกยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร มีลักษณะเป็นพวงแบบหางกระรอกห้อยลง ดอกย่อยมีขนาดเล็กสีขาว หรือสีเหลืองอ่อนๆ ดอกไม่มีกลีบดอก ออกดอกในช่วงมีนาคมถึงเมษายน ผลเป็นทรงกลมมีขนาด สองถึงสาม เซนติเมตร ปลายผลเป็นจะงอยแหลมและแข็ง เปลือกผลหนาคล้ายแผ่นหนัง ผิวผลเกลี้ยงเป็นสีเขียวอมน้ำตาล หรือเป็นสีน้ำตาล ภายในมีเมล็ด หนึ่งถึงสอง เมล็ด มีเนื้อหุ้มเมล็ดใสสีเหลือง ลักษณะฉ่ำน้ำ และมีรสเปรี้ยว ใช้รับประทานได้ ติดผลในช่วงมีนาคมถึงกรกฎาคม ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด สรรพคุณของตะคร้อ ใบอ่อนกินสดหรือนำมาลวกกินเป็นผักเคียงได้ ใบและกิ่งรวมถึงกากเมล็ดนำมาทำเป็นอาหารสัตว์ เนื้อไม้นำมาทำฟืนและถ่านได้ดี แก่นไม้มีความแข็งทนทาน ผลตะคร้อสุกสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารประเภทยำ และน้ำตะคร้อ ผลตะคร้ออุดมไปด้วยวิตามินซีและแคลเซียม ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน เนื้อเยื่อของเอ็นกระดูก และยังนำมาสกัดบำรุงผม บำรุงผิวพรรณร่างกายได้อีกด้วย